เออใหญ่เอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยอย่า ตายอยู่
อืม
อโนตายยัง
I know I know
คือปากดีดำ
จับสิลูก
มันกัด
จับเลย
ต้องให้มันจับ แล้วก็
เออนั่นแหละ
ดีดีกาดี เด
จับยังไง
จับจับ
อ่ะเลี้ยงเข้ามา
ไปใส่น้ำดิ
ใส่น้ำทำไมก็ขี่ไปนู่น อ้าวตกไปนู่นตอนไหนวะ
ดีดี
ไอ้ดำเอารองเท้ามาดิ มาแล้วให้มีประโยชน์หน่อย
โอ้โห ฉันสาวเด็กจากนั้น ช้ากระเดวกระเดวช้ากระเดว
มันจะดิ้นอย่างนี้เหรอ
ช้ากระเดว มันเหมือนช้าเลย
เดี๋ยว อ่ะสู้ๆอีกปลาเอ้ย
เมื่อไหร่จะสู้ถึงปะ
มันจะเปลี่ยนย้ายน้ำเหรอพ่อ
จับสิลูก
เดี๋ยวแก มีคนมาเห็นไหม
ปอ เมื่อไหร่จะได้ ก็ดึกแล้ว จับไปเลย
จับแล้วก็ก่อน
เดี๋ยวดิ
จับเลย
ก็มันดิ้นนะงั้นไง
จับไปดิ
ก็มันดิ้นนะมันลื่น
หมาจับเองป่ะ มา มันจับเอง
เอาไปอยู่ในน้ำกันปะ
ไม่เอาจับเร็วๆช้อนมา
เดี๋ยว
รองเท้ามันดีดับ
ทำเอง
เอารองเท้ามันมา
เอ้ยดำจับหางไอ้ดำจับหาง
เอารองเท้ามา
เฮ้ย
เอารองเท้ามา
หางจับหางไม่เอาไม่เอาจับหางไม่เอารองเท้าจับหาง
เอามานี่
จับหางปอ
โอ๊ย
ตัวเนี้ยง่ายๆ
เอาหลังตีนอีกแล้ว
ยกหน่อยยกหน่อย
ใจยัง
สาวยกหน่อย
อ้าวพ่อไอ้นี่เปิดแล้ว
ยกปลาหน่อย
มีเยอะ
เหลียวเหลียวกลับไปเอาเบ็ดตกปลา
ไปเอาทำไม ยังจะไปเดินอีก
แช่น้ำดิ
ยังอีกยังอีกไอ้ดำติดฝังน้ำ ไอ้ดำ
ไปเล่น
เจ้ากังฟู ปัญหาตรงนี้เล
หาอยู่กี่ห้อง
ขอลิงมาหน่อย ตั้งนาน
อ่ะ bye bye แยกลูกสาว bye bye หน่อย
อะไรอ่ะ
ไว้ไอ้ปลาหน่อย จากกังฟู